จุดจ่ายตังที่สองต่อไปนะครับ ก็คือด้านใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ สวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะนำมาฉลองอายุครบ เก้าสิบหก ปีของหลวงพ่อรวยนะครับ มาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับจะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ แล้วก็อยากให้จำฟอนต์ของ กล่องให้ดีนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะฮะ มีเหรียญปลอมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดจ่ายตังค์แต่ละ จุดนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่สวยงามแล้วก็น่าบูชามากๆนะครับ มา มามาดูตัวเหรียญกันใกล้ๆกันดีกว่าครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญทองแดง ตัวเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ด้านในนะครับจะเป็นหลวงพ่อรวยครึ่งองค์นะครับ แล้วก็ ตัว พื้นเหรียญนะครับจะเป็นพื้นเรียบตึงนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ จุดจ่ายตังแรกนะครับก็คือตัวเหรียญนะครับจะไม่เจาะห่วงนะครับ แล้วก็ ด้านในเนี่ย จะตอกเลข เก้าสิบหก นะครับ อยู่ในตัวห่วงเหรียญนะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ก็คือนะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวง ปั๊ม หลวงพ่อรวยปาสาติโกนะครับ จุดจ่ายตังที่สองต่อไปนะครับ ก็คือด้านใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ต้องติดคมชัดแล้วก็ ตรง เส้นหน้าผากเนี่ยต้องติดคมชัดเหมือน มีชีวิตอยู่เลยนะครับ นี่ เส้นเกศาก็ต้องติดคมชัดนะครับ นี่ ตัวยันที่ตอกที่สังคติตรงนี้นะครับ ก็ต้องคมชัดนะครับ จริงๆตัว เหรียญปลอมเนี่ยก็มีออกมานะครับ แต่ว่าความคมชัดเนี่ย ไม่เท่าเหรียญจริงนะครับ นี่ มาดูตรงกระหนกข้างนะครับ ทั้งสองด้านเนี่ยต้องติดคมชัดนะครับ ไม่มีเส้นแตกลายงาหรือว่า เส้นเสี้ยนนะครับ เหรียญต้องเรียบตึงนะครับ นี่ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ยันล้อมรอบนะครับแล้วก็ ตรงกลางนะครับจะเป็นยันพุทธซ้อนซึ่งเป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อรวยนะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปไก่ชนนะครับ นี่แล้วก็ปั๊มอายุวัฒนมงคลวัดตะโกจังหวัดอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่ เหรียญนี้นะครับจะเป็น เหรียญพิเศษหน่อยนะครับก็จะมี ปั๊มที่ด้านหลังด้วยนะครับนี่เป็นลาย เป็นแรไอเทมหายากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ปั๊มแบบนี้อาจจะไม่มีทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ตัวตัดนะครับ ตัวตัดตรงนี้นะฮะ ของแท้เนี่ยต้องเป็นเซาะร่องนะฮะ นี่ ของแท้แบบนี้ต้องเป็นร่องแบบนี้นะครับ นี่ตัดฉับเลยนะครับ สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ มามาดูกันอีกเหรียญดีกว่าครับเหรียญนี้ ก็จะสภาพนอนกล่องเลยครับก็จะมี ริ้วรอยตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ นี่ด้านหน้าของหลวงพ่อนะฮะ ดวงตาเนี่ยจะคมชัดนะครับเห็นแววตาแล้วก็ สีหน้านะครับจะเป็น หน้าหลวงพ่อนะครับจะเป็นทรงหน้าแก่นะครับก็คือทรงเดียวกับเหรียญรวยพญาไก่นะครับ นี่ แล้วดูตรง ไหปลาร้านะครับก็จะเป็น รูปแบบที่คมชัดนะครับเป็นธรรมชาติ ลูกกระเดือกนะครับก็คมชัดนะครับ นี่แล้วก็ โค้ด เก้าหก ตรงนี้นะฮะตอกอยู่ในห่วงเหรียญนะครับ นี่ มาดูด้านหลังนะครับอย่างที่บอก ด้านหลังบางเหรียญอาจจะไม่ได้ตอกเลขโค้ดนะครับ นี่ ผิวเหรียญก็จะ ตึงเรียบนะครับไม่เป็นเส้นเสี้ยนนะครับ แต่ว่าอันนี้ อย่างเหรียญนี้นะฮะก็คือ เกิดจากการเก็บไว้ เก็บไว้ในกล่องนะฮะแล้วก็เกิด การโดน โดนอากาศบ้างนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะ นี่ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญดีปีลึกแท้ทันหลวงพ่อนะครับ ก็คือเหรียญนี้เนี่ย ตัวเหรียญเนี่ยจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เพื่อเอาไว้ฉลองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่เป็นพิธีปลุกเสกก็เป็นพิธีใหญ่เลยครับ ต้นปี หกสิบ นะครับผม นี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ